นี่เลี้ยวขวาจะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลยจ้าเฟลิกซ์ริเวอร์แควถึงแล้ว
เออถึงจุดหมายแล้วสามร้อยยี่สิบเก้าโล
ไป
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ลอง
พอพอไม่ต้องร้องเงียบถ้าไม่อยากให้ตีบ้านเงียบนะ อัดคลิปอยู่ โอเคไหม โอเคไหม
เธอโอเคโอเคเธอก็เธอก็โอเคใช่ไหม
อืมโอเค
อืม
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ไปไหนวะ อืม เก็บใส่นี่ไปแล้วเหรอเดี๋ยวลองก่อน จะลงไปเช็คอิน เฮ้ย กระเป๋าตังค์ไปไหนอะ เฮ้ยล่วงไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยแต่อันกระเป๋าตังค์หายแล้ววะ กระเป๋าเหรียญอะ
พี่ให้เธอไปแล้วนะ
ให้มาแล้วน่ะแต่ว่าฉันไปโยนใส่ไว้ไหนวะ
อยู่นั่งทับเลยว่าหรืออยู่ที่เท้าที่ขาที่ไหนเปล่า
ไม่มีอะ
หลงลืมเลย
อืม
สวัสดีครับผม
อ๋อ โอ้ ดีมากเลย อันไหนวะ
ไม่เคยมาพักเลยถึงเนี่ย
นู่นไปนู่นยังไม่ถึง
ว่ามาล้างไหนเลยเหรอ
บ้าข้างในนู่น
ดู มาอากาศธรรมชาติแล้วดูหน่อยนี่
นี่มันสวนละเอ้นั่นอาหารเขาโซนอาหารเขา
โอ้จัดเลี้ยงได้นี่
อืม
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อืม เดี๋ยวเราจอดรถแถวนี้เดี๋ยวเราข้ามไป
มาจอดข้างหน้าเลยจะเอาของลงข้างหน้าเลยเหรอแล้ว
อ่ะก็นี่ล็อบบี้มันอยู่นี่
ไหนเนี่ยเหรอ
ไปเราไปก่อนไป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 
ไปไปหน้าล็อบบี้เลยไง
ก็นี่ไง
ถึงแล้วตรงตรงไหน
เธอขึ้นไปขึ้นไป
เออ
ขึ้นไปอีก เนี่ยล็อบบี้มันอยู่นี่
ไปจอด เออเดี๋ยวให้เด็กไปส่งนั่นดิ
ขึ้นไปอีกเนี่ยเลี้ยวไป
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อืม เดี๋ยวเราเออขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้จอดทั้งจอดตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเธอ จอดขึ้นไปจอดข้างบนเลยก็ได้
คือบนบนเลยเออ
เออขึ้นไปข้างบนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเอารถลงมา
จะเอาเออเดี๋ยวมีรถมีอะไร
เอาของลงก่อน
อืม
อืม
ที่นอนเราอยู่ไหนรู้เนี่ยอ๋อเขามีรถนี่
อย่างนี้แหละเออ
อืม
เดี๋ยวฉันจะไปเช็คอินก่อนจะถึงแล้ว อ่าถึงแล้วจ้าฉันมาถึงแล้วนี่ โรงแรม เดี๋ยวฉันเช็คอินก่อนนะจ๊ะ ล็อบบี้โรงแรมจ้า จ้าไปห้องพักกันจ้า เตรียมออกมาไว้เลย ฉันมาถึงมันมืดไปหน่อยอะมองไม่เห็นอะไร โอเคโอเค ไปห้องพักกัน ถึงแล้ว สองหนึ่งศูนย์ โอเค ค่ะ
ใช่เลยครับ
แล้ว ฮ่าน่านอนเชียว อ่ะผู้ชายหลบสิหลบหลบผู้ชายหลบ
อ่ะแล้วบอกว่า
นี่ห้อง
จองเตียงคู่คืนนี้ก็
ไม่พูดถึงที่กรุงเทพ
อ๋อ
โอ้ยห้องน้ำนี่เอ๊ะ มีอ่างอาบน้ำอีกแล้วอ่ะแต่รอบนี้ฉันจะไม่แช่แล้ว ห้องน้ำใหญ่ดี โอเค ข้างนอกไว้รีวิวพรุ่งนี้แล้วกันเนาะวันนี้มองไม่เห็นแล้วมืดแล้วอะ นี่ก็น่านอนดีละ ถูกด้วย
เข้าเข้าแล้ว
เข้าเลย เปิดประตูไปนี่จะเป็น วิวแม่น้ำนี่แต่ว่ามันมืดแล้วล่ะ พรุ่งนี้ก็แล้วกัน นี่จ้ะ โอเคจ้าโดยรวมแล้วก็โอเคนะ ห้องนึง ไม่ถึงพันอะ แปดร้อยกว่าบาทฉันจองมาตั้งแต่ช่วง โควิดอะ จ้ะ โอเค จ้ะ